สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ อมรวิลเลจ เพลส ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อวินค่ะอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard ค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้นั่นเองค่ะ และที่นี่นะคะแวดล้อมไปด้วยชุมชนและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย อยู่ใกล้กับโลตัสนะคะบ่อวินค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ โครงการแห่งนี้คอนโดมิเนียมของเขาน่าอยู่มากๆเลยค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบเลย ในห้องจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องที่พามาชมกันวันนี้นะคะ อยู่ที่อาคาร หนึ่ง ค่ะ ชั้น เจ็ด ค่ะ ห้องเลขที่ ห้าสิบสี่ทับหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในห้องกันดีกว่าค่ะ สำหรับในห้องนี้นะคะ จะมี หนึ่ง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ และห้องนี้ระเบียงห้องนะคะ กว้างมากๆเลย ขนาดพื้นที่ของห้องนี้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปดสอง ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งห้องที่มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบหมดเลยค่ะ ใครที่อยากจะได้กระเป๋าใบหนึ่งถือมาแบบพร้อมอยู่เลยนะคะ โบแนะนำห้องนี้เลยค่ะ มีทั้งตู้เสื้อผ้านะคะ มีชั้นวางทีวี มีทีวีนะคะ มีไมโครเวฟ มีตู้เย็นค่ะ มีโต๊ะไว้สำหรับรับประทานอาหาร มีเตียง มีที่นอน แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้อย่างครบเลยค่ะ ส่วนด้านในห้องน้ำนี้นะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบเลย แยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำไว้ให้ด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยว อมรวิลเลจ เพลส ชลบุรี เริ่มต้นจากตำบลเขาคันทรง มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนชนบทหมายเลข สามศูนย์แปดสาม ให้ขับตรงมาเรื่อยๆ ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
สำหรับใครที่ชม อี พี นี้แล้วนะคะ สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องที่นี่ค่ะ กับ อมรวิลเลจ เพลส นะคะ อย่าลืมค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ วันนี้หมดเวลาของโบแล้วค่ะ ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ